สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราได้พูดถึงจุดดี เราได้พูดถึงประโยชน์ แล้วเราได้พูดถึง การที่ โลกเราเปลี่ยนแปลง ชีวิตเรา มีการขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นนั้นล้วนมาจากคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น วันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่า ปัญหาของสังคมเรานั้น มีเยอะแยะมากมายเหลือเกินที่มีปัญหาเกิดขึ้น จากอินเทอร์เน็ตครับ อันแรกเลยที่ เป็นประเด็นก็คือเรื่องของคำว่าข่าวลือคำว่าข้อมูลผิดๆคำว่าภัยอินเทอร์เน็ตนั้น มาจากการที่คนคนเรานี่แหละครับไม่มีจรรยาบรรณ แล้วก็คิดว่าฉันทำอะไรก็ได้ในบ้านฉัน กับเครื่องคอมพิวเตอร์ฉัน แล้วฉันส่งออกไปไม่มีใครเห็นฉันทำตรงนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของภัยอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่เขียนข้อความอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นเสียหายหรือเป็นประโยชน์ต่อตัวเองหรือแม้กระทั่งไปขโมยข้อมูลของคนอื่นบุคคลเหล่านี้ครับกำลังสร้างปัญหาให้กับโลกของเราในการสร้างต้นทุน ของสังคมต้นทุนสังคมนั้นเกิดขึ้นจาก ข้อมูลผิดๆวันนี้มีข้อมูล ที่เป็นข่าวลือมีข้อมูลที่ถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องกำลังเกิดขึ้นในสังคมบ้านเราและก็สังคมโลก สังคมโลกนั้นยิ่งหนักกว่าบ้านเราอีกเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมครับแต่ในประเทศไทยของเรานั้นเรื่องการขโมยข้อมูลนั้นยังไม่มาก แต่จะมีเรื่องของการที่ไปเขียนข่าวลือไปใส่ร้ายป้ายสีไปทำให้คนอื่นนั้นได้รับความเสียหายและไปทำให้สังคมนั้นเข้าใจผิด วันนี้กำลังขยายตัวอย่างมากมายเหลือเกิน วันนี้ข่าวลือนั้นสร้างความสับสน วันนี้ข่าวลือนั้นทำให้เกิดความขัดแย้งและวันนี้ข่าวลือนั้นทำให้คนนั้นคิดผิดทำผิด ตรงนี้ถือว่าเป็นภัยของอินเทอร์เน็ต ที่กำลังก่อตัว ที่กำลังขยายตัว วันนี้ถ้าเกิดเป็นในประเทศอื่นนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่เขาเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็เขาจะต้องจับคนเหล่านี้มาลงโทษนะครับให้เกิดความเข็ดหลาบ วันนี้สังคมไทยเรามีพรบคอมพิวเตอร์เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้นะครับ เราคงจะเห็นอีกไม่นานนี้ หลังจากที่เราผ่านประชามติ นะครับไปแล้วนั้นว่า เราจะร่างรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับพรบของคอมพิวเตอร์ให้เข้มข้นให้รุนแรงให้เด็ดขาดมากกว่าวันนี้ได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องแก้ไขปรับปรุง แล้วดำเนินการ เราคงต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าอีกหนึ่งครั้งครับเกี่ยวกับเรื่องภัยอินเทอร์เน็ตขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ